เกิดเรื่องป่วนสุดมันฮากันอีกแล้วนะครับผมสำหรับสี่เพื่อนเกลอที่มารวมตัวกันระหว่างต่อตอปิโดคุณยายแกนนี่คุณครูบาดีแล้วก็เจ้าหมีวันนี้ทั้งสี่คนจะกลายร่างเป็นสัตว์ที่แบบว่ากลายร่างเป็นตัวนู้นตัวนี้มีแมงมุมด้วยมีหนอนด้วยโอ้โหเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะใน challenge นี้ถ้าใครเข้าโถส้วมก่อนคนนั้นเป็นฝ่ายชนะเราไปลุ้นกันดีกว่าห้า สี่ สาม สอง let's go
ว้าวดูพวกเราสิกลายเป็นหนอนน้อยสุดน่ารักสุด cute กันหมดเลยทั้งครูบอดี้แกรดี้ว้า
เอ๊ะคือตัวฉันเป็นหนอนเนี่ยดูดิทำไมตัวฉันเหลือแค่นี้อ่ะจะจอจะบิโด
เออ อ๋ออ๋อ อ๋อเดี๋ยวอ๋อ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
เอ๊ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่มันอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยเออ
นอนดึบ
หนอน
ดึบดึบนอน
นี่อย่า
อ่า
ดึบนอนดึบ
ดูฉันดีกว่าฉันน่ะหนอนดิบอะจึ๊ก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 ว
หนอนดิบ อ่า
ี
ฉันก็คือ
เนี่ยแล้วเนี่ยเนี่ยนี่อะไรอ่ะ
หนอนสุดน่ารัก
หนอนทรายเนี่ยหัวลูกชิ้นเนี่ยหัวหนอนทรายเนี่ย
ไหน หนอนลูกชิ้นก็มาโอ้โหนี่ครับนี่เจ้าหมีนะครับก็มานะครับโอเคพวกเรามาเล่นกันในแมปนี้ดีกว่า
ฉันไม่ใช่หมีฉันเป็นหนอนบอกไว้ก่อนฉันเป็นหนอนหนอนดึบ
เอา อ๋อ อ๋อไม่ใช่หมีใช่ไหมตานี้
ใช่ไม่ใช่หมีเป็นหนอน
ตอนนี้เรายังเป็นหนอนอยู่นะครับเขาบอกให้เข้าอุโมงค์นี้ไปลองเข้าไปดูสิปึ๊บนี่พวกเรามาเร็วมาแข่งกัน
รอด้วยรอด้วย
ชืบ
มาแล้ว
อุ้ยลงมาแล้ว
อุ้ย
ไอรอด้วยดิ
อุ้ยอะไรอ่ะ นี่เป็นสัญลักษณ์เหมือนอะไรจิงโจ้เหรองั้นเราก็ต้องกระโดดอะสิปึ๊บนี่กระโดดได้อ๋อเราแปลงร่างได้ปึ๊บนี่แปลงร่างเป็นจิงโจ้แล้
ว้าวเป็นจิงโจ้ นี่แน่
ว
โอ้ยเจ้าจอจอปีโดฉันนึกว่าแกเป็นจิ้งจกมากกว่านะเนี่ย
โอ้โห อะอะไร
ไอ้จิงโจ้เจ้าต่อตอปิโดเป็นจิงโจ้
ฉันคือจิงโจ้ต่างหากเรากระโดดเร็วปึ๋งอุ้ย
อันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นหมีเหรอโอ้ยเป็นหมี
ตอนนี้เขาบอกให้เป็นหมี
ฉันเป็นหมีแล้วบอกไว้ก่อนเลยเนี่ย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
จะจะข้อแกบอกไว้ก่อน
โอ้โห ฉันก็เป็นหมีแล้วดิโอ้
นี่นะฉันท้องหมดเลยฉันคือหมี
โอ้ โอ้ ว้า อุ้ยตานี้เป็นแมงมุมเหรอได้เลย
นี่ ฉันเป็นสไปเดอร์แมนนี่เป็นสไปเดอร์แมน
เย้ไปเร็วไต่ไปเร็ว
นี่ ยายเป็นสไปเดอร์แมนจึ๊ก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 
นี่มาแล้วอุ้ยตานี้เป็นไก่
กุ๊ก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 
เป็นไก่แล้วเป็นไก่แล้ว
กุ๊ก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 
อุ้ยบินวู้
จ้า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 
ใคร ใครกระตาก
จ้าจ้าจ้า
อุ้ยจิงโจ้อ่ะแปลเป็นจิงโจ้ใช่ไหมปึ๊บ
ถึง
จิงโจ้ดึงดึง
นี่
ฟืบมาแล้ว
นี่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 เรามาแข่งกันดีกว่ามาเร็วแข่งอ่ะจนถึงชนะเลยเนี่ยมาแข่งกันดีกว่ามาเร็วเร็วเร็ว
ฮะ อ่าได้สาม
พร้อมยังเร็วสามสองหนึ่งไปไปแล้ว
สอง ไป
อุ้ย
ไปแล้วไปแล้วฉันต้องชนะฉันต้องชนะโอ้โหโอ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่างไม่ทันแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะเป็นหนอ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 น
หนีนำแล้วหนีนำแล้วนี่ไง นี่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  นอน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 มุดก่อนมุด
อุ้ยไปแล้วมุดรอด้วยเจ้าหมีโอ้โห
ไม่รอหรอกฉันต้องเป็นที่หนึ่งบอกไว้ก่อนเลยรอบนี้ฉันต้องชนะเป็นอะไรจิงโจ้
โอ้โหแกนี่ไปแล้ว จิงโจ้จิงโจ้เฮ้ยจะ
นี่ไง
ขึ้นมาแล้วปุ๊บกระโดดฟึบอันนี้อะไรหนอนหนอนเอ้าเป็นจิงโจ้ก็ได้เหรอเนี่ยนี่ <laughs> เป็นจิงโจ้เป็นหมีปุ๊บว้าเออชุดชุดอันนี้แมงมุม
แมงมุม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 ปีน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 นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยว แมงมุมขึ้นเออไปแล้ว โอ้โห มากันเร็วมากๆเป็นไก่ไก่บินกระตากวู้
ไป
นี่อะไรอะ
ฉันตกจะต่อตอร์ปิโดช่วยฉันด้วย
ดีเป็นหนอนไปแล้ว
ไม่ช่วยแกหรอกบอกไว้ก่อนเลย
ไปแล้วครูบอดี้ตามมาติดๆนะครับตอนนี้มันน่าจะแบบว่าแปลงร่างได้แบบหลายตัวนะอันนี้มีประมาณห้าตัวนะครับถ้าเกิดอัปเดตน่าจะได้หลายตัวอันนี้อะไรอ่ะไก่เหรอแปลงเป็นไก่กระโดดบิน
กุ๊กกุ๊กไปแล้วไปแล้วกุ๊กกุ๊กนี่ไง
บินบินแล้วก็จิงโจ้กระโดดเป็นจิงโจ้กันจึง ดีมาแล้วแล้วก็ขึ้นไปจืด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 โอ้ยเร็ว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 วืบไม่โดนยังเป็นจิงโจ้อยู่นะครับเอ้าป้ายหายแล้วอ๋อ เขาไม่มีไกด์ให้แล้วนะครับเราต้องดูเองว่าต้องใช้อะไรโอเคอันนี้เป็นไก่เป็นไก่บินวิวดูอันนี้อะไรอ่ะ
กุ๊ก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 มาแล้วกุ๊กกุ๊กมาแล้ววิ่งไปแล้ว
อุ้ย อุ้ยไปแล้วเหรอรอด้วยบินไปแล้ววู้ ดีลอยได้นะครับโอ้โหอุ้ยเดี๋ยวใครเป็นจิงโจ้โอ้จิงโจ้เร็วกว่าจิงโจ้เร็วกว่า
เอ๊ะฉันไปแล้วไป
วืบ
อุ้ย
ไปแล้ว
จิงโจ้ดีกว่า
นี่เดี๋ยวก่อน
นี่กระโดด
ย่า ฉันจะแฉงหน้าแล้ว
ไม่ยอมแก
เช
เย้
หรอก
นี่
นี่เลย
มาแล้วมาแล้ว
อะไรอย่ามาแซงเจ้าต่อตอร์ปิโดแก
อุ้ยอุ้ยไอ้ไอ้
ว้าวว้าว
อย่ามาแซงโอ้ยเดี๋ยวก่อน
อ้า
เฮ้ยโดนอะไรอ่ะอ๋อรู้แล้วโดนสีแดงไม่ได้ต้องแปลงเป็นอ่ะแมงมุมแล้วกันฟึบหนอนก็ได้แมงมุมก็ได้นี่อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยเป็นหนอนเป็นหนอนก่อนจึง
นี่อะไรเนี่ย เป็นหนอนแล้ว เดี๋ยวไปพูดไม่สวย
ดีฟึบมาแล้วอันนี้อะไรอ่ะปีนเหรอชึบนี่เป็นแมงมุมว้าวคุณยายแกรนดี้อะไรเนี่ย
ฉันเร็วกว่าแกเยอะนะต่อตอร์ปิโดฉันไม่ยอมแกหยอกยอมที่ฉันต้องคว้าที่หนึ่งมาให้ได้
นี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตกไปละคุณยายตกไปละเดี๋ยวขอ
อ้า
เป็นไก่บินลงไป แล้วก็เป็นนี่เป็นจิงโจ้อ๋อมานี่แล้วหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่สอง
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามเชื่อฉันดิ
สองสิแล้วก็ศูนย์คูณศูนย์
เท่ากับสิบเชื่อฉันไปสิบเลยนั่นแหละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวศูนย์คูณศูนย์ก็เท่ากับศูนย์พันลบ
เนี่ยเท่ากับเก้าเลขเก้าเขาเลขเก้าเร็ว
หนึ่งสี่พันลบเก้าเก้าเก้าก็เป็นหนึ่ง
เนี่ยยี่สิบเอ็ดเชื่อฉัน
เก้าบวกสิบสิบเก้าดีเรียบร้อย
ยี่สิบเอ็ดทำไมไม่เชื่อฉันอ่ะ
ไม่เชื่อเจ้าหมีโกหกไป
อ้าว
<laughs> นี่แหละ
นี่พังเลยบอกไว้ก่อนเลย
นี่แหละ นี่ทำลายเป็นหมี
ต้องเป็นแมงมุมแกเชื่อฉันว้ายตกเลยเนี่ยดูเดี๋ยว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 
นี่ ตกไปแล้วอ๋อนี่ยังไงอ่ะ
นี่ไงเหยียบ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 
เป็นจิงโจ้เหรอ
นี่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 
จิงโจ้อุ้ยอุ้ยกระโดดอุ้ยกระโดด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 หนี
นี่นี่นี่ นี่
ฮืดกระโดดเอออะจุบอะจุบกระโดดกระโดดไว้กระโดดไว้กระโดดว้าวอุ้ยอุ้ยไม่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 ใครมาเนี่ยใครมาเนี่ย
นี่ ไปแล้วไปแล้วไปมีมีมี
ไปแล้วไปแล้ว หนีเร็วหนีแล้วหนีแล้วหนีเหยียบเหยียบหนี
เหยียบเหยียบเหยียบแกเหยียบแกเหยียบให้มันร่วงเหยียบเหยียบให้มันร่วงเหยียบให้มันร่วง
เหยียบหนีเหยียบหนีเอาล่วงไปแล้ว เรียบร้อยเค้กอึดอึดฟึบเฮ้ยเข้าปาก งอบวุบเข้าไปเลย เดี๋ยวนะลงไปเหรอลงไม่ได้งั้นต้องเป็นตัวเล็กเหรอโอเคเป็นหนอนฟึบแล้วก็มาทางนี้ชึง
โอ้ยนี่แกเจ้าต่อตอปิโดจะต้องแซงแกให้ได้ไว้ก่อน
เรียบร้อยแล้วก็เป็นจิงโจ้จึงอุ้ยอุ้ยอ๋อตกใจข้ามไปฝั่งนี้
นี่เน่นี่เน่นี่เน่นี่ปอนะนี่ปอีนี่ปอนี่ปอนี่ปอ
แล้วก็มาฝั่งนี้ ด นี่มาแล้วโอ้ยมาอย่างรวดเร็ว
ก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้เจ้าหมีอ
นี่เน่
ืดขึ้นไปขึ้นไป
นี่นี่เน่ดียายาดี
อย่าอย่าอย่า
skinship เลยบอกไว้ก่อนเลยนี่แหละ
ดีดีอย่าอย่าเข้าใกล้ฉันอย่าเข้าใกล้ฉัน
ยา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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเป็นไก่ไม่ไก่ไม่รู้เหยียบให้หมดเหยียบให้หมดเหยียบให้หมด
ฮึบกระโดดขึ้นมาเรียบร้อย เป็นไก่เหรอ เป็นไก่บินบิน
ว้าย
บินบินเป็นไก่บินบินเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไก่ไก่ไก่
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เดี๋ยวบินขึ้นไปบินขึ้นไป บาย
เหยียบให้หมดเหยียบให้หมดนี่นี่นี่
โอ้ ไม่ไหวแล้ว ตายอะ
อะไรแกนี่แกนี่อะไรอะไร
บินบินบินไว้บินไว้บินไว้
ฉันไม่ยอมยอมอย่าดูฉัน
บินไว้บินไว้บินไว้
นี่นี่ นี่นี่นี่
บินไว้เรียบร้อย
นี่ ไม่ดังแกวันเลย
เป็นแมงมุม
ดังแกวัน
แมงมุม
นี่เป็นปีอยู่แล้ว
อือจืดจืดเป็นแมงมุมแล้วดิอุ้ยเจ้าหมีเร็วมากเลยอ่ะเนี่ย
บอกไว้ก่อนฉันอะสไปเดอร์แมนมาก่อนเลยฉันอยากเล่นภาคสี่บอกไว้ก่อนเลย
โอ้เจ้าหมีแกไม่มีเยื่อใยให้ฉันเลยอ่ะ
ภาคโฮมคัมเฮลบอกไว้ก่อนไอ้ไม่จริงเยื่อใยแกหรอกคนอย่างแกไม่ต้องใช้เยื่อใยหรอกแกใช้เยื่อไผ่ก็พอ
เนี่ย เยื่อไผ่อะไรเป็นแพนด้าหรือไง
นี่อะไรอะอะไรอะ
นี่คืออะไรอ่ะ
เขามั่วไปแล้ว
อ่ะเข้ามัวก็ได้เข้าได้หมดนี่ฟึบมาเดี๋ยวกระโดด
เออ เอ้า
ตอนนี้อยู่ที่ stage สามสิบห้าฟึบเอา
ฉันไม่ยอมแกหรอกเขาต้องอยู่ที่หนึ่งนี่ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่ นี่มุดเข้าไปแล้วมุดเข้าไปแล้วมุดเข้าท่อมาแล้ว
ไว้หล่อนมุดท่อไอ้มุดท่อไอ้เจ้าต่อตะบิโดมุดท่ออ่ะดูดิ
เข้ามาสิเข้ามาสิดิเก่งจริงก็เข้ามา
โอ้ยเจ้ามุดไอ้นี่มุดท่อมุดท่อฮะจิงโจ้เลย
นี่มุดท่อแล้วนะครับปึ๊บนี่อันนี้ก็ปีนขึ้นเป็นแมงมุมเย้วืบขึ้นมา
นี่ไง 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 ปีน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 เดี๋ยวแกต้องเจอ
จึงจึงจึง นี่ปีน
step ฉันบอกไว้ก่อน step แปลงร่าง
step แปลงร่างอะไรฮึบ
นี่ไงเป็นจิงโจ้ไว้เดี๋ยวก่อน
จิงโจ้เอ้ยเดี๋ยว free spin คืออะไรอ่ะขอกดดูหน่อย free spin ฟืบอ๋อสุ่มเหรอสุ่ม skin ได้หมีเป็น skin นะครับอ๋อ นี่ครับเป็น skin ได้ฟึบโอเคเป็นหมี skin ดี ดูลากใหม่แล้วก็อ่ะขออีกรอบได้ไหมอ๋อมันต้องรอให้ครบยี่สิบถึงจะ free skin ได้นะครับทุกคนป่ะเป็นไก่ต่อฟืบบินอือจูบดีแล้วก็อ่ะเป็นไก่นะครับเผื่อบินว้าวบินลง <laughs> บินลงซะงั้น
มาแล้ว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 
ไหนอยู่ไหนอ่ะยังไม่เห็นใครตามมาเลยคุณยายไปไหนแล้วเนี่ย
ฉันนำหน้ แกไปเยี่ยมจากต่อตอปิโดฉันอยู่เลเวลสี่สิบแปด แล้
Oh my god.
โอ้โหสี่สิบ
ว
ไม่ไม่ได้แล้วมันอยู่ที่เพจแล้วมันจะชนะแล้วเดี๋ยวก่อน
แปดเลยเหรอ โอ้งั้นฉันเป็นแบบมุมขึ้นไปก่อนฟืบนี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วตอนนี้อยู่ที่
เดี๋ยวก่อน
stage สี่สิบนะครับมาตรงนี้เอ้ยเป็นหนอนชึบเป็นหนอนแล้วฉันคือหนอนน้อยผู้น่ารักเยอะเชิฟเฟิบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมี free spin อยู่อ่ะขออีกรอบไปแล้วดูดิว่าจะได้ skin อะไรท่านผู้ชมเอ้าได้จิงโจ้ฟลามิงโก้นี่ครับเปลี่ยน skin ก่อนนี่อันใหม่สีชมพูน่ารัก
เอ้าคุณยายชนะเจ้าต่อตอปิโดคุณยายชนะไปแล้วเนี่ย
เย้ ฉันมาคนแรกเย่จาก
ฮะ
คุณยายชนะไปแล้วเนี่ย
ต่อตอปิโด
จริงเหรอ
จริง
ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ยฟืเอ้า
ก็แกวัวแต่แกวัวแต่เติมตังค์อะ
ฉันไม่ได้เติมซะหน่อย
อะไรเปลี่ยนสกุล
อ่า
skin เลยของแกเนี่ยแทนที่จะมาเปลี่ยนที่หลังเนี่ยมาเปลี่ยนก่อนเนี่ยแพ้เลยเนี่ย
นี่แน่นี่แน่ทำลายก่อนอย่าให้หมีโมโหเดี๋ยวนะอันนี้ยังไงเนี่ยกระต่ายเหรอกระต่ายกระโดด
ตุยกระตุยไม่ใช่กระต่ายกระตุยน้องกระตุยรู้จักเปล่า
กระตุย อันนี้อันเนี้ยทางลัดนะครับไม่เข้าเขาวงกตฟึบอุ้ยอันนี้ปีนขึ้นสูงเลยใช้แมงมุมแล้วกันฟึบนี่ครับสูงมากแมงมุมปีนตึกขึ้นมาแล้วสี่สิบเก้าแล้วนะครับ stage ที่สี่สิบเก้าใกล้จะชนะแล้วไปแล้วก็เป็นฟลามิงโก้วู้เข้าสวมเย่อ้าว
เอ้าอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยฮะ
อ่ะ
ฉันฉันฉันเป็นหมีจ้าจ๋าจ้าปิโย
นี่ อีเหมือนได้เลยเนี่ยแกควรเป็นหมีมากกว่าฉันนะเนี่ยฉันเป็นไข่
โอ้โหเข้ามากันหมดแล้วเหรอเนี่ยเออ
นี่นี่ดูครูบอดีดิครูบอดีสียังเหมือนเลย
โอ้โห อ่ะนี่โอเคท่านผู้ชมก็สำหรับวันนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมแชร์คลิปให้พวกเราด้วยนะเออเป็นกำลังใจกันด้วยบ๊ายบาย
กาบกาบ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
กุ๊กกุ๊กกาบกาบ